ดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม FC ทางบ้านค่ะมื้อนี้จ่าป้อเดินทางมาติดตามตัวเลขแนวทางความฝันกับลุงเปิ้นค่ะท่านผู้ชม ลุงเปิ้นนี่เพิ่นฝันค่ะ ฝันเห็นผีเด็กน้อยตกน้ำตายค่ะท่านผู้ชม โผล่ขึ้นมาจากน้ำมาเขียนเลขให้ลุงเปิ้น เขียนใส่มือเลยค่ะท่านผู้ชม3โตวแดงจึ่งคึ่งเนาะ เรื่องราวความฝันสิเป็นจั่งใดเดี๋ยวมาให้ลุงเปิ้นเว้าให้ฟังเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะไปค่ะ ไปสอบถามเรื่องราวความฝันแล้วก็ตัวเลขนำกันค่ะท่านผู้ชมไปค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะลุงเปิ้น
ได้ยินข่าวว่าลุงเปิ้นฝันดีเนาะครับเนาะ
ครับ ครับฝันดีครับฝัน
มื้อนี้บ่าวแต้มพารวยก็ได้มาติดตามเนาะได้ยินแต่จ่าป้อเพิ่นว่า ลุงเปิ้นนี่ เป็นคนที่ฝันแม่นถูกมาแล้วหลายงวดเนาะครับเนาะ
ครับผม
มื้อนี้บ่าวแต้มก็ได้มาติดตามไปฝากพี่ตอนน้องอยู่ทางพุ่นล่ะครับ อ่ะความฝันนี่ฝันว่าจังไดเนาะครับลุงเปิ้นนี่
อ๋อผมฝันเห็นเด็กน้อยที่มันตกน้ำตายหลายปีแล้วเดะในห้องบ้านผมมันเป็นห้องคลองอีสานเขียว้นะ
บ่ บ่ โอ บ่ครับ
แล้ว มันแล่นตก
เด็กน้อยอยู่ในบ้านนี่บ่
เด็กน้อยในบ้านหลายปีแล้วมันตกน้ำตายเด็กน้อยผู้นี้นะ
อืมครับครับ
มันก็มันสิมักตัดผมจุกเนาะหมอนี่
บ่โอ้
มันเด็กน้อยในบ้าน
ครับ
มันน่ะมานั่งจอดกอดลง
อืม
มันหลับตาปิบๆๆมันเขียนเลขให้ผม107
บ่ เอาบ่ได้คุยบ่ได้หยังกันเลยบ่เขียนเลขให้เลย
คุยอยู่นี่เดี๋ยวสิเขียนให้พ่อใหญ่มันว่าสิเขียนให้
โอ้ครับ บ่ อืม
อ้าว เลขอิหยังผมเลยว่าคืนนี่ฝันคืนนี่
อืมครับ ครับ
เขียนให้ แต่มันเป็นตัวแดง มันสิแม่นบ่มัน
โอ้ ตัวแดงจึ่งครึ่งเลยบ่
ครับมันเป็นแดงๆนะ
อืมครับ
เพิ่นเอาปากกาเพิ่นเด้เพิ่นเอาปากกามาเขียน
บ่ ปากกาแดงเลยเนาะ
ปากกาแดงเขียนให้ เด็กน้อยผู้นี้ผมจำหน้ามันได้มัน ตกน้ำตายผมว่ามันสิเกือบ20ปีแล้ว ในคลองอีสานเขียว
ตกโดนแล้ว
ตกโดนแล้ว
ไปจั่งใดคือจั่งได้ไปเห็นผีเด็กน้อยลุงเปิ้น
ฝันว่าสิไปห้วยนะไปใส่หม้องประมาณนี้ล่ะ
ค่ะ
ไปเห็นมัน
อืม ครับ
โผล่ขึ้นมาจากน้ำมันตกน้ำตายมันแล่น
โผล่ขึ้นมาจากน้ำเลย
ครับแล้วมานั่งมันว่าให้ผมนั่งก่อนผมก็นั่งลง
โอ้
มันก็เอาปากกาคือปากกาเนาะ
ครับ
เขียนใส่มือให้
ครับ
ผมว่าสินำอยู่เดะว่าสินำอยู่
โอ้ยเนาะ
สินำอีกอยู่
สามตัว
117
107
โอ้107
ครับ107นี่แหละครับ
107 อุ้ยสีแดงจึ่งคึ่งเลย
107
100แต่ว่าก็เอาสองตัวนำนะก็สิว่าอุ๋ยเนาะ
เนาะลุงเปิ้นเนาะ
ครับ
ห่ามันพลาดตัวหนึ่งก็ว่าอุ๋ย
สองตัวก็มีอยู่บ่
สองตัวมันบ่ได้เขียนให้แต่
10
เออคือว่าโอ
ว่าเราตัดเอาจั่งซี้นะครับ
โอ
้ครั้บ
ผมอยากให้ตัดเอาจั่งซี้
ตัดเอาอยู่ในนี่เนาะ
0770
ครับมันเขียนให้ตัวเดียวนี่ล่ะ
ครับ
เด็กน้อยตัวนี้
ตกหลายปีแล้วแสดงว่าอยู่ในห้องตัวนั้นมีเด็กน้อยตายอยู่หั้นอีหลี
เฮา ตายอีหลีตกอยู่หั้นอีหลีเลยล่ะมันสิเป็นสะพานข้ามไป
อืม
ครับ
สิตายหลายศพอยู่ดอก
ค่ะ
ครับ
อยู่ในห้องน่ะ
โอ
โอ้
เหี้ยนแรง้เนาะ
แต่ว่าสิมาเห็นหมอนี่นะ ใส่ผ้าขาดๆดอกเพิ่นน่ะ
ครับ
ผ้า หักพุงอะนะภาษาเราบิดหัว
ค่ะ
ตอนเพิ่นตกนั่นเพิ่นอายุหลายปานใดเนาะครับลุงเปิ้น
ตอนเพิ่นตกนี่อายุเพิ่นสิประมาณ 4-5 ขวบนี่ล่ะ
โอ
4 ข้วบ 5 ขวบเนาะ
4-5
แม่น
โอ้ยเด็กน้อยๆอยู่
ขวบ
เด็กน้อยๆ
เนาะ
เด็กน้อยๆอยู่ตัวนี้
เพิ่นก็เอาขึ้นมาบ้านนี่ล่ะ
ครับ
ปากมันก็แหลขาวเด้เด็กน้อย
โอ
สมัยมันตายขาว
้
หลายปีเด้มันตาย
แต่ว่าเป็น10 20 ปีแล้ว
ประมาณ20 ปีคือสิคันบ่ว่ากว่านั้น
ค่ะ
ผมเป็นบ่าวเพิ่นของแม่นะมันตาย
ครับ
จนเฒ่าปานนี้เนาะจนผม50กว่าแล้ว
สร้างมาฝันเห็นเนาะลุงเปิ้นเนาะ
แปลกยังว่ามันสิมาให้โชคบ่
โอ
ผมสิมักหย้อกมันตะกี้นั่น
บ่
หมอนี่นั่น
โอ้ครับครับ
มันสิแลมันเป็นตาฮักนะมันขาว
ค่ะ เบิ่งสิเขียนเลขให้พ่อใหญ่เพิ่นว่าบ่
มัก มันนั่งจากก่อนลงนั่งลงก่อนพ่อใหญ่มันว่า เลยนั่งลงมันแบมือออกมันว่ามันบอกผมก็เขียนใส่107มันให้ตัวเดียวแม่นบ่
ครับครับครับ
คันแม่นก็สาธุแล้วเนาะครับเนาะ
ครับเนาะ
สาธุบ่
บ่แน่เด้เนาะ
สาธุ
ให้เพิ่นถือทุกคนนะครับ
ครับ
ค่ะ ตกน้ำตายนี่เป็นผีตายโหงบ่ลุงเปิ้นฮะ
เป็นผีตายโหงเป็นผีตายโหง
อืม
ตายโหงแหล้วเนาะตกน้ำตาย
ครับเพิ่นก็อุ้มขึ้นมานี่ล่ะเพราะว่าซอย
เพราะว่าบ่ได้ตายไข้ตายป่วยเนาะ
ครับ
เพิ่นอายุซอยเดียวกันกับเพิ่นผมอยู่นี่ล่ะตรงข้ามกันนะ
ค่ะ
อ๋อ
ปากมันแหล่ ข้าวมันตาย
อืมเนาะ
แต่ว่าผมจะได้ผันเห็นมันผมว่ามันหลายปีมันน่าจะจืดจางไปแล้ว
ครับ
ผันเห็นผมสิมักหยอกเล็กน้อยผู้นี้นะ
บ่แน่เนาะ เพิ่นอาจสิอยากมาให้โชคลุงเปิ้นก็เป็นไปได้เนาะ
สิมัก ครับ อาจสิบ่แน่ มันแล่นผมสิมักอุ้มมันตะกี้นะ
อืม
มันเป็นตาฮัก หลายปีผมคิดอยู่
อาจสิแบบว่ามีความผูกพันกันเนาะแต่กี้เนาะ
ครับ
เพิ่นก็เลยสิมาให้โชคให้ลาภลุงเปิ้นบ่จัก
ครับ มีความคิดอยู่ว่าสิบอกลูกสาวบอกจ่าป้อ มาสัมผัสเอาเด็กผมมาสิพอดีเพิ่นมาพอดี
ค่ะ
ครับ
เพราะบ่ค่อยได้อยู่ช่วงนี้
ครับ
ว่างงานก็ไปขาย
ฝันเห็นอยู่เรือนลุงเปิ้นบ่หรือว่าตอนฝันหรือว่าฝัน
ผันอยู่เรือนนี่ผมนอน ผมก็นั่งกับหลาน
บ้านเลขที่เด้
บ้านเลขที่ผม 69
บ้านเลขที่ลุงเปิ้นเท่าใด 69
ครับ
69 เนาะ
เอาอยู่บ่บ้านเลขที่ เอาไปให้ FC เพิ่นอยู่บ่หรือว่าให้เพิ่น
ก็บ่ติดดอกเนาะเพราะว่าตัวเลขก็ชัดเจนแล้วเดะ
เออ
ครับเพราะว่าผมนั่งอยู่พังห้องพุ่นเดะของอีสานเขียวพุ่นนั่งกับมัน
เนาะ อะ ครับจั่งซี้ก็อัน บ้านสำหรับบ้านเลขที่ก็ให้ FC เพิ่นพิจารณาเอาเนาะเออ
ลองเบิ่งเนาะครับแม่นอยู่
ค่ะเผื่อผู้ใดมักก็ตัดเล่นได้เอา
ครับ
ท่านบอกท่าน
ได้เนาะ
แต่ว่า7007นี่ผมบ่อยากให้ลืมนะครับสองตัว
แต่ว่าผู้ที่มักตัวเลขที่ผีเด็กน้อยเขียนให้ใส่กลางฝ่ามือลุงเปิ้นนี่ก็107
ครับ ครับ
อืมตัวนี้ล่ะมัน
เนาะ
คือว่าเขียนใส่มือให้เลยผมก็ ว่า หามันมีโชคเนาะ
ค่ะ
แม่นๆครับตัวนี้ล่ะเนาะ
ครับ
บ่ฝันหยังอีกบ่ครับลุงเปิ้น
บ่ได้ผันหยังอีกเพราะว่าตัวนี้ผมผันเมื่อคืน
ฝันเมื่อคืนนี่
ครับ
ใหม่ๆสดๆร้อนๆเลย
ครับผันลุกขึ้นนั่ง ฝันเห็นหมอนี่ว่า
เออ โชว์ตัวเลขให้พี่น้อง FC
คุณผู้ชมเป็นตัวเลขของลุงเปิ้นค่ะผีเด็กน้อยตกน้ำตายค่ะเขียนเลขใส่มือให้107เนาะโชคหมานกับตัวเลขของลุงเปิ้นค่ะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอฝากช่องค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจ่าป้อค่ะ ถ้ามีตัวเลขเรื่องราวความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก FC ทางบ้านคือเก่าค่ะ แต่อย่าฟ้าวไปไสค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้จ่าป้อมีของดีมาฝากค่ะ เป็นนวดสีเผิ้งน้องช้างค่ะ ไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชม ไปค่ะ การค่ะหลวงปู่
เจริญ เจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องคุณของสีเผิ้งน้องช้าง แล้วก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังแหน่ค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมา คือการปลุกเสกออกมานี่ สำหรับน้องช้าง นวดช้าง หรือเกี่ยวกับช้างนี่ คือจะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจ เป็นเมตตามหานิยม ไปไสมาไสก็ส่ำว่ามีเทพบุตรเทวดา เพิ่นรักสมรักษา เพิ่นให้เกียรติช้าง แต่ว่าผู้ใดนำไปบูชา พวกค้าขาย หรืออยู่ในใช้ส่วนตัวในวิธีว่าในเข้ามาในบ้านในเฮือน ถือเป็นสิริมงคลอันสูงสุด คือน้ำช้าง ส่วนเส้นผมแม่ธรณี บางท้องถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณี บางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลง มันจะมีตัวผู้กับตัวแม่อยู่ในตัวนี้ที่เฮ็ดใหม่นี่มันครบสูตร อันนี้ไปไสมาไสก็แนะนำว่าหลงแล้ว หลงก็ไม่หลงในทิศทาง หลงในสรรพคุณ คือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์ มีโชค มีลาภ มันค้ำชู มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้ว รู้สึกว่าผู้ใดมาก็ว่าดีขึ้นเบิดทุกอย่าง ค้าขายบ่ดีก็ดี ไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถืก เขาก็งึดอยู่ว่ามันเป็นอำนาจมาได้แบบใด เนี่ย ส่วนมากหลวงปู่หรืออาตมานี่ จะเน้นไปทางโชคลาภ ค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรือง ประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งอย่าง คือช้างเป็นสีสัตว์ที่มีชีวิตคนคู่บ้านคู่เมือง เมืองพระมหากษัตริย์อันใดก็ใส่ช้าง ต้องใส่ช้างในการออกรบออกศึก ส่วนมากเขาเลยถือตำนำหน้ามานับแต่ขี้มัน เขาบ่เอานอกหันดีเบิด บ่ว่าจะขนช้าง หนังช้าง ประกับช้าง อันนี้ที่ได้มาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีเผิ้ง เผิ้งตัวนี้คือน้ำมันช้างตกมัน ได้มาจากลูก ลูกมันเลี้ยงช้างอยู่จังหวัดสุรินทร์ กับอันนี้เป็นนวดผสมเสร็จของงาช้าง แล้วก็พวกหนังช้าง น่องช้างรวมกัน คือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญ สร้างศาลอกศาลา สร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไปก็รู้สึกว่าสรรพคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของช้าง คือพลังช้างทุกอย่างมัน ช้างมันเป็นสัตว์ใหญ่ สัตว์คุณทั่วประเทศต้องใช้ช้าง พระเจ้าอยู่บาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์มันก็ใช้ช้าง ก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องราง ถือว่าเป็นเครื่องรางของขลัง ให้ญาติโยมไป
สาธุ สาธุค่ะ ค่ะท่านผู้ชม จ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะ ก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝาก FC ทางบ้านค่ะ เป็นนวดสีเผิ้งน้องช้างค่ะ จากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม นวดเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เป็นนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะ ใช้ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชม ดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ว่ามีมวลสารอิหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ทางด้านในนี่ของนวดนี่จะมีเส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชม ที่เห็นเป็นเส้นๆ อยู่นี่เนาะค่ะเนาะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมันช้างตกมันเนาะค่ะเนาะ น่องช้างค่ะ หนังช้างค่ะท่านผู้ชม ใช้ปลุกเสก ใช้มวลสารทั้งสามอย่างสี่อย่างนี่ปลุกเสกรวมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ได้ออกมาเป็นนวดสีเผิ้งน่องช้างค่ะ ใช้ในด้านเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยมค่ะ ใช้ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดดวงตก ดวงกำลังตกๆ เฮ็ดอิหยังกะบ่พอสิได้ บ่พอสิดี ก็สามารถเอาตัวนี้ไปซ่อยได้ค่ะท่านผู้ชม ในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอานวดสีเผิ้งน่องช้างนี่ไปใช้ค่ะ ในการเจรจา ในเรื่องหนุนดวงค่ะ ผู้ใดค้าขายบ่ดี ลูกค้าบ่ค่อยเข้าฮ้าน ก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าเป็นนวดเมตตามหาเสน่ห์ เว้ากับไผกับผู้นั้นฮัก ผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เจรจากับผู้ใดกะ เพิ่นได้ยินเสียงเฮาเว้านี่ เพิ่นกะเกิดความเมตตา สงสาร เมตตา ฮักค่ะ นิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะ ในเรื่องหนุนดวงเปิดดวงค่ะท่านผู้ชม ตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชม ซ่อยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะ โทรมาเลยค่ะท่านผู้ชม เบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ